I love you to the moon and back ฉันรักคุณเท่ากับระยะไปกลับของดวงจันทร์ สื่อถึงภาวะความรักที่แสดงออกไปที่มีความรู้สึกมากล้น มั่นคงยาวนานนะฮะ แต่ว่าคุณเคยได้ยินหรือเปล่า I love you to the moon and never back นี่ก็เป็นวลีการตีความที่มากด้วยความหมายอันมากล้นเช่นกันครับผม คือระยะห่างไปกลับดวงจันทร์เนี่ย 477,710 ไมล์นะครับ แต่ว่าเหมือนเราถูกปล่อยให้เคว้งคว้างอยู่ตรงนั้น หรืออีกนัยหนึ่งก็คือว่าเรารักต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว เพราะความรักที่เรารอคอยจากใครคนหนึ่งมาแสนเนิ่นนาน ช่างอยู่ไกลเกินเอื้อมจากเราเสียเหลือเกิน นี่คือนิทรรศการที่เปรียบเสมือนว่าเราคือนักบินอวกาศที่จะไปสำรวจดวงจันทร์ที่อยู่ในใจเรา แม้ว่าเราไม่ต้องนั่งกระสวยอวกาศ แต่นี่ก็คือการเดินทางที่ท้าทาย พาไปสำรวจดวงจันทร์ด้วยอารมณ์ที่หลากหลายความรู้สึก ทั้งความหวัง ความฝัน ความสุข ความสมหวัง การรอคอย ความเคว้งคว้าง ความคลุมเครือ และความเจ็บปวด นี่คือนิทรรศการที่จะทำให้เราเดินทางไปค้นหาความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในใจเรานะครับทำให้เราได้นึกถึงใครบางคนที่อาจจะมีพลานุภาพรุนแรงต่อหัวใจของเราก็ได้ ที่ต่อให้เราจะกุมมือไว้แน่นแค่ไหน แต่ท้ายที่สุดเนี่ย เราก็อาจจะต้อง ปล่อยไปอยู่ดี เพราะความรักเนี่ยต่อให้เราจะรู้สึกแค่ไหน แต่หลายครั้งโชคชะตาก็ไม่ได้ขีดเขียนให้ความรักเป็นใจให้กับเรา จนอาจจะอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าความรักนั้นเป็นใจให้กับเราสักครั้ง ทุกอย่างมันจะเป็นยังไงนะ เราจะยังอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่ไหม เราจะเดินทางกลับโลกด้วยกันได้หรือเปล่า บางทีมางานแบบนี้ ใครคนนั้นก็อาจจะกำลังปรากฏกายเคียงข้างเรา ราวกับเป็นดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกก็ได้ เป็นใครบางคน ที่เป็นเหมือนเงาของดวงจันทร์ที่ปรากฏตัวเพียงชั่วครู่ แล้วสุดท้ายเขาก็จากไป บางครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้เพื่อคนที่เขารัก คงเป็นแค่ความคิดถึง เพราะในมุมเล็กๆของหัวใจ เขาคนนั้น จะยังนั่งข้างในตรงนั้นเสมอ ความรักยังคงงดงามในตัวมันเอง ไม่ว่าเราจะสมหวังหรือเจ็บปวดจากมันก็ตาม แต่สำหรับบางคน ความรักนั้นอาจจะไม่ได้มีไว้เพื่อการครอบครอง พวกเขามีรักไว้เพื่อที่จะได้รู้จัก รักแท้ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต และเตรียมใจให้พร้อมที่จะปล่อยวางมัน เมื่อถึงเวลาที่จะต้องจากกัน บางชีวิตอาจจะเหมาะกว่าที่จะเป็นเพียงผู้เฝ้ามอง เฝ้ามองสิ่งสวยงามที่เกิดขึ้นตรงหน้า แม้ว่าเราจะไม่ใช่ส่วนหนึ่งในนั้นเลยก็ตาม ใครที่ยังมีคู่ชีวิต หรือมีคนที่รักที่ยังอยู่ในชีวิตของกันและกันเนี่ยถือว่าโชคดีแล้ว ก็รักกันให้มากๆ เพราะบางคนอาจต้องใช้ความพยายามทั้งชีวิต เพื่อเฝ้ารอรักแท้ ที่เกิดได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ แล้วหลังจากนั้นก็จากกันไป แต่ถ้านั่นเรารู้สึกว่ามันคือความรักจริงๆ มันก็ไม่มีอะไรต้องเสียดาย แม้แต่วินาทีเดียว ต่อให้เราต้องใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิต เพื่อคิดถึงเขา มันก็ไม่เป็นไร เราจะไม่เป็นไร เขาจะยังเป็นความอบอุ่นในใจเราเสมอ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน และเราจะเฝ้ามองด้วยความรู้สึกที่รำลึกถึง คิดถึง สัมผัสถึง แม้ว่าสำหรับเขาเราจะเป็นเพียงมวลฝุ่นเล็กๆในหมู่ดาวของเขาก็ตาม สุดมือสอยก็ต้องปล่อยกันไป เขาเคยบอกอย่างนี้ เราเองก็ไม่อาจเหนี่ยวรั้งอะไรไว้ ถ้านั่นคือความรักที่เรารู้สึกได้จริงๆ เพราะความสุขของชีวิตเขายังคงมีค่าสำหรับเรา ดังนั้นปล่อยเราไว้ตรงนี้แหละ ไปให้ถึงดวงจันทร์นะ เรามาส่งได้ไกลเท่านี้จริงๆ และถ้าเจอใครคนนั้นบนดวงจันทร์แล้ว คิดถึงกันบ้างนะ เพราะเราจะคิดถึงเธอเสมอ รัก